ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวขอพาไปดูภาพรวมตลาดสักนิดหนึ่งนะครับก็แดงกันอย่างที่เห็นไม่ว่าจะเป็นตลาดคริปโตนะครับรวมถึงตลาดหุ้นสหรัฐตอนนี้ก็แดงหนักมากๆเพื่อนๆนะ Market Cap ของตลาดหุ้นสหรัฐหายไปกว่า1ล้านล้านดอลลาร์เพื่อนๆหนักมากนะหนักที่สุดตั้งแต่ตอนปี 2022 เลยอะโหดมากๆนะครับในช่วงนี้นะเพื่อนๆนะก็ไม่แปลกใจอะไรนะครับนะที่คริปโตก็ยังไม่ค่อยไปในตอนนี้นะครับก็หวังว่าจะ recovery กลับมาเร็วๆแล้วกันนะครับเราก็หวังว่าเวลาที่ข่าวร้ายลงมาหนักๆขนาดนี้ ขอให้มันเป็นหลุมได้แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่าตอนนี้หลายคนกลัวแล้วก็ราคามัน price in ไปแล้วหรือเปล่านะครับนะเลยเรียกว่าอย่างที่บอกนะครับลงหนักตั้งแต่ตอนปี 2022 นะครับซึ่งสาเหตุเนี่ยก็เป็นในเรื่องของผลประกอบการนะครับนะของ Tesla แล้วก็ Google นะครับหรือว่า Alphabet นะครับจริง Google ทำได้ดีนะแต่แค่ไม่ตรงไปตามที่คาดหวังนะครับแต่ดีขึ้นนะแต่ Tesla เนี่ยทำแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเรียกได้ว่า Tesla ในเรื่องของยอดขายเนี่ยลดลงมานะครับเพื่อนๆนะหุ้น Tesla ลงไป 12% นะแต่ก็ Google ยังดีอยู่นะครับแต่ก็อย่างที่บอก แค่ไม่ตรงตามที่ตลาดคาดการณ์นะครับทีนี้เดี๋ยวไปดูที่ตลาดคริปโตกันบ้างนะครับนะก็ถือว่าเมื่อวานนี้Ethereum Spot ETF นะครับก็ Flow เนี่ยเข้ามา 1,000 ล้านเนาะถ้าเราเปรียบเทียบกับ Bitcoin นะครับตอนนั้นอยู่ที่ 4.5 พันล้านก็ถือว่าประมาณสัก 30% 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เราๆนั้นนะสำหรับเม็ดเงินที่หลั่งไหลเข้ามาผ่านทาง Ethereum ในช่วงนี้นะครับนะซึ่งทีนี้ฉะนั้นราคาเนี่ย หลายคนก็งงว่าเฮ้ยทำไม Ether ราคาไม่ไปสักทีนะครับพี่เข้มนะมันดีจริงป่ะเนี่ยนะครับนะก็อารมณ์เหมือน Bitcoin หรือเปล่านะครับนะเพราะว่าตอนนั้น Bitcoin ที่ พอเปิด Spot ETF เนี่ยในวันที่ 10 มกราคมเนี่ยราคาก็ร่วงลงมานะครับนะหลังจากนั้นค่อยพัมในช่วงเดือน กุมภานะครับนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมีการเทของทาง Grayscale นะครับอารมณ์แบบ story เดิมหรือเปล่านะครับนะเพราะว่าคนที่ถือ Ethereum อยู่ที่ Grayscale ก็มีโอกาสที่จะได้ขายและในตอนนี้นะครับนะก็ถือว่า เป็นแรงซื้อกับแรงขายสู้กันแล้วกันนะในตอนนี้นะครับซึ่งถ้าเราดูที่ตัวเลขนะครับนะก็ Grayscale ก็เทไป326ล้านนะครับสำหรับเมื่อวานนี้นะแล้วก็เมื่อวานซืน400กว่าล้านนะครับแต่เมื่อวานเนี้ยเมื่อวานซืนเนี้ยนะครับก็ยังเป็นบวกอยู่เนาะบวกมา100กว่าล้านนะครับแต่วันนี้ต้องรอดูนะว่าตัวเลขจากทาง BlackRock แล้วก็ Fidelity เนี่ยตัวเลขออกมาจะเป็นบวกมากน้อยขนาดไหนนะครับนะจนสามารถทำให้ปิดบวกได้หรือเปล่านะครับแต่คิดว่า ไม่สำคัญนะครับนะเพราะว่าราคาลงไปแล้วนะครับแต่ถ้าปิดบวกได้เนี่ยผมว่าอาจจะส่งผลนะครับนะอาจจะส่งผลให้รายย่อยต่างๆที่อาจจะรอดูตัวเลข flow อยู่เนี่ยว่าเฮ้ยสมมติถ้ามันบวกได้อาจจะมีกำลังใจนะครับซึ่งถ้าเราดูที่ราคา Ethereum นะครับก็ถือว่าลงมาอยู่ที่ 3,300 นะครับนะเรียกได้ว่าเปิดตัว ETF มาปุ๊บราคาลงมาอย่างเดียวนะเพื่อนๆนะในตอนนี้นะครับก็หวังว่ามันจะขึ้นไปได้แล้วกันแต่สิ่งที่น่าสนใจคือตอนนี้ในเรื่องของ Sto 4 ชั่วโมงตัวนี้เริ่ม oversold แล้วนะแล้วก็มีการยก low นะครับก็หวังว่า มันจะยก low แล้วก็ไปต่อแบบนี้นะครับคือไม่ทำ low ใหม่นั่นแหละนะถ้ายังไม่ทำ low ใหม่ผมว่ายังดูดีอยู่นะครับก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงแต่ผมคิดว่าต้องรอดูพี่ใหญ่ Bitcoin ด้วยนั่นแหละนะถ้าพี่ใหญ่ Bitcoin ไปน้องๆก็อาจจะไปนะครับรวมถึงนะครับ CME Future Open Interest นะครับนะเรียกได้ว่า ทำ high ใหม่ได้ในรอบหลายเดือนเพื่อนๆนะตอนนี้ Ethereum นะครับ Flow นะครับนะหรือว่า Open Interest การเปิดสัญญา Position เนี่ยซัดเข้าไป 1.33 billion นะซึ่งทำ high ใหม่จากก่อนหน้านี้จากอยู่ที่ 1.32 billion นะครับถือว่าสูงขึ้นมานะสำหรับตัว CME ซึ่งเราก็มองว่าคนที่เทรด CME เนี่ยจะเป็นรายใหญ่นะครับนะซึ่งก็ถือว่าตอนนี้เริ่มทำ high ใหม่ได้แล้ว รวมถึง Bitcoin ตอนนี้ถ้าเราดูก็เริ่มทำ high ใหม่ได้แล้วเช่นเดียวกันนะครับก็หวังว่า flow ต่างๆ มันจะหลั่งไหลเข้ามาแล้วกัน ซึ่งถ้าเราดูเวลาที่ตัว Open Interest มันขึ้นมาเนี่ย มันก็คือเป็นขาขึ้นนั่นแหละนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนาะก็หวังว่ามันจะทำ all time high ได้หลังจากนี้นะฮะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกราฟ Bitcoin กันบ้างนะครับนะในช่วงนี้ก็ถือว่า 4 ชั่วโมงก็เริ่ม oversold ลงมาแล้วนะครับในตอนนี้นะแล้วก็เกิดในเรื่องของ Hidden Bullish Divergence ด้วยเหมือนกันนะครับก็เลยได้ว่าราคาเนี่ยมีโอกาสจะยก low แล้วกันนะครับนะแต่ RSI ตอนนี้ทำ low ใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะเกิดความขัดแย้งกันของราคากับ Oscillator นะครับก็ต้องรอดูว่า Hidden Bull จะ come back กลับมาได้หรือเปล่านะครับใน time frame 4 ชั่วโมง หรือว่าราคาเนี่ยจะอยู่สูงกว่าแท่งเทียนก่อนหน้าแท่งเทียนต่ำสุดนะครับนะก็ต้องรอดูว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับรวมถึงถ้าเราดู time frame day ก็ยังดูดีอยู่นะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับตอนนี้ Bitcoin ก็มีสัญญาณเขียวอยู่แล้วนะครับนะซึ่งก็หวังว่าเขียวรอบนี้มันจะไปได้แรงๆไกลๆละกันนะครับรวมถึงนะครับตอนนี้ตัว Hash Ribbon มีสัญญาณซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะหลังจากที่แดงมาแบบ จะปวดเลยนะเพื่อนๆนะแดงมากี่วันแล้วนะครับสำหรับคนเหมืองที่ถอดปลั๊กไปนะครับนะปิดสวิตช์ไปนะครับ70 วันเต็มๆนะครับตอนนี้ Hash Ribbon กลับมาเขียว แรกได้เป็นที่เรียบร้อยหรือว่ามีสัญญาณ buy ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนนี้นะครับซึ่งถ้าเรา backtest ย้อนหลังกลับไปเนี่ยก็ถือว่า indicator นี้ใช้ได้เหมือนกันนะครับถ้าเราย้อนกลับไปหลายปีมากๆเลยนะถ้าเราดูนะครับก็ถ้าใช้สัญญาณนี้แล้วกันนะมันจะมี win rate อยู่ที่ 66% ถามว่าเยอะไหมเยอะมากนะ 66% นะครับแต่ก็โอเคหลายคนอาจจะชอบมากกว่านั้นนะแต่ผมคิดว่า 66% หล่อมากๆแล้วนะครับนะก็ยังไงผมว่าหลังจากนี้การย่อก็เป็นอาจจะเป็นโอกาสนะครับนะก็ผมว่าอย่าเพิ่งไปไล่ราคาอะไรนะครับย่อซื้อย่อซื้อเอาละกันอย่างน้อยใช้ Sto 4 ชั่วโมง ย่อมันย่อมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะ4ชั่วโมงครั้งนี้ก็ย่อมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว ก็ต้องรอดูว่าเนาะว่าจะ comeback กลับมาหรือเปล่าซึ่งถ้าเด้งกลับไปเนี่ยยังไงเอาคอยน่าจะพัมกันได้นะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบนะครับยังไงเดี๋ยวเอาไว้ไปเจอกันในคลิปถัดไปนะแล้วก็เข้าไปพูดคุยกันใน Discord กันได้นะครับก็หวังว่าจะเป็นไอเดียเป็นประโยชน์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ